สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเสาร์วันเสาร์ครับผมพี่น้องวันหยุดครับ ก็คือเก่าแหละครับพาพี่พน้องมาต่อนกกับทีมงานครับผม ก็มื้อนี้มาสามครับผมจานจานอาร์ตครับเจ้าหนอมครับ ครับผมมาสามครับพี่น้องจานตู้นัดกันอยู่ครับ แต่ว่า ก็ แม่เพิ่นบ่สำบายคือเก่าแหละครับ พี่น้องก็เลย บ่ได้มานำหมู่ครับผม นี่ครับกองกำลังมื้อนี้ กองกำลังครับมื้อนี้เต็มอัตราศึกเลยพี่น้อง พูดนะ
เสียงไงแต่เขานี่
ขั้นไซเบิดนี่นี่ผมว่านกปลาบ่มีหมองง่อยนะครับ ปุ่น ไม้ก็เป็น พิภาษาบ้านตอนครับผมพี่น้องตำบลหน้าหนัง อำเภอโพนพิสัยครับ จังหวัดหนองคาย นี่ครับผม ก็เป็นไม้ของเจ้าปราสาทแตกแหละครับผมที่ผมเคยต่อได้แล้วก็เป็นนกต่อแหละครับผม นี่แหละครับสภาพไม้ เอา รุ่นน้ำกันนุครับมันจะเป็นยังไง คือบ่แต่ว่านกขันหมเลยครับตอนนี้ ผีอยู่ในป่าผีก็มี ลองมึงครับบัดท้ามันห่าวขึ้นมา แต่ว่าต่อยากครับพี่น้องมองนี่ ปีกายนี่เบิดปีก้อนเบิดปีได้ตัวเดียวครับ ปีกายนี่บ่ได้จักตัวเลย ไม้นี่ แต่ว่าเป็นไม้นกดีครับพี่น้อง ไม้นกเก่งลองเบิ่งครับพี่เป็นยังไง ครับผม เอาขึ้นแล้วเป็นบางส่วนครับพี่น้อง หลายดีครับมื้อนี้นกหลายนี่บ่นกปลายครับพี่น้องนกต่อ นกฝึกนกหยังจันอาดเก่ามากครับผม เปิดตัวนกฝึกไม้จันอาดก็มี พุ่นนะครับสู่อันนี้พุ่นก็มีของผมใส่เจ้าล่ามาสูนในพุ่นครับผมพี่น้องขันจนจนแล้วล่ะนกปลาสิเขาไปเที่ยงไปสู่พุ่นบ่ นกไหลอยู่ครับผมอากาศดีพร้อมครับเมื่อนี้ พุ่นสภาพอากาศ ตอนนี้ก็ นี่ครับเจ้าเย็นเต็กเจ้าอย่างนั้นกำลังแซมพะเนี่ยเจ้าเย็นเต็กอยู่ครับผม กำลังเสียวขึ้นต้นไม้ นี่ครับนกตัวไม้อยู่นี่ครับผมพี่น้องแต่ว่าเบิ่งสภาพรถครับพี่น้อง <laughs> บ่สามารถจิมนกับไปใส่ได้ครับอีเตียวน้ำไว้ต่อยหกอืดตื้อครับพี่น้อง
ประกาศมาเด้อผู้ใดได้เป็นสิซื้อ
ผมมาตามอยู่นี่สี่ปีแล้วพี่น้องนกตัวนี้ อยู่ในป่าอย่างเดียวร้อยเอาไปกินเหยื่อแล้วก็ขึ้นมาครับผมอยู่ปลายพุ่น อยู่หกหกพุ่น หมุนเข้าไปก็บ่ได้ เอา มาลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องมื้อนี้ยาวๆครับผมจะเป็นจังได สิมีไผได้มีหมันๆมีเสลยน้ำเขาบ่ มื้อนี้มาสายเหนียวเลยนะครับพี่น้องอาจสิได้ยากแน่จักหน่อย สายเหนียวก็คือสายเหนียวครับพี่น้อง บ่มีหยังเลยครับผมนกป่ากับเขามาอยู่เบิดนึงเถียงสู่อยู่เบิดนึงกับคันโยนเล่นเซ้ยอยู่พี่น้อง ที่เหลือก็บินเขาโคกเขาดอนเบิดแล้ว ก็ว่าสิพากันย้ายไม้ครับ แต่ว่าก็มีรุ่นน้อยๆครับผมพี่น้องเจ้า ล่ามาศูนย์ครับผมมีนกป่าเข้าไปแล้วก็ได้ยินเสียงเรียกเสียงคู่กันอยู่ แต่ตอนนี้เงียบไปแล้วบ่รู้ว่านกป่าออกหรือจังได มีแหลวบินเข้ามาพาตัวนึงครับผมก็เลยพากันเงียบเบิดป่าหลังจากนั้นก็นกป่าก็ขันขึ้นแล้วล่ะแต่ว่าเจ้าล่ามาศูนย์ก็ยังมิดอยู่พี่น้องยังมีโอ้ยแล้วอีหลีนั่นนั่นนั่นเป็นบ่ ว้ายเอาเดี๋ยวผมเปียวลงครับพี่น้องแล้วพากันย้ายไม้ครับผม พูดแล้วครับย่างย่างอ้อมไปพี่ ก็สิฮอดพุ่นละไป ไปลงครับผมย้ายไม้ เดินทางขามฝากมาทั้งสังคมเลยครับอันนี้พี่น้องว่าหันอยู่ทั้งบ้านจานตูครับผม ไปหาจานตูไปเยี่ยมไปยามผู้เฒ่าเพิ่นนำครับผม ถือโอกาสตอนนกนำแล้วก็ตอนนี้ขามฝากมาทางสังคมเลยครับ ก็สิพาไปหมายเมื่อวานที่เจ้าอ่า เจ้ายังเหรอ เจ้าโคกขี้โพนครับพี่น้องโอ้ย ลงหนาลงหลังแล้วนกเจ้าของยังไปถามผู้อื่นอยู่ ที่ได้เฉลยว่าแหละครับผมก็ต้องสิไปพาทีมงานไปตามซ้ำเบิ้งครับผมตามเก็บเบิ้งกับอาสิท่าได้มันฟุกกันได้นกที่ของผู้ใหญ่บ้านที่เพิ่นรุดที่เพิ่นรุดโกงมาเนาะครับอาจจะได้นกขึ้นในเพิ่นนะครับผม เอาครับไปพ้อกันที่ไม้ครับ หอดไม้ครับผม ก็เป็นไม้ที่ไซเมื่อวานแหละครับนี่ผมไซนี่หลังบ้านเพิ่นนี่ได้เฉลย การอาดลงไปพุ่นแล้วครับผมผมให้ลงไปใส่ทงหน้าพุ่นว่าผมไม่เคยลงไปใส่ทั้งไตจักเทื่อครับพี่น้องมาก็มาแต่น้ำมูนี่ ไปทีมงาน ล่องยางลงไปทั้งไตมันครับนกหลายอยู่ครับผมน้ำมูนี่ เดี๋ยวผมก็สิไปตามตัวที่รุดของผู้ใหญ่บ้านครับผม ว่าสิได้ขึ้นให้เพิ่นบ่ภารกิจไม่เห็นนะครับมาตามเอานกให้เพิ่น สิคือบ่สิได้บ่ ลองเบิ่งครับผม เจ้าล่ามาศูนย์สิจัดให้ได้บ่ ย้ายไม้กลับไปกลับมาแล้วครับพี่น้องออกจากไม้ทั้งอันสังความมันนี้ มาทั้งโซนไม้แล้วครับบัดนี้พี่น้อง มาทางบ้านอาจารย์คำพันธ์ครับผมช่วงบ่าย
มาหากิน ง่ายๆพันยามเลยอาทิตย์ครับผมสวัสดีครับอาจารย์
นี่ครับอาจารย์คำพันธ์สวัสดีครับ ครับ พามาหาอาจารย์คำพันธ์นี่แล้วครับพี่น้องมาลองเมืองมาสันสิมานบ่
แต่ไม้เก่าไม้ปลาป่าของสมอน
ครับ ผมไปเปลี่ยนตัวมาใหม่แล้วเด้อครับเอาเจ้าโคกขี้โพนออกมาครับพี่น้อง
ไอ้
นกใหม่ล่าสุดเลยครับนิ้วๆครับผมเหลือนกฝึกอยู่ตัวเดียว
ตรงเลยครับ
เอามาประชันกับอาจารย์คำพันธ์กันกับนกฝึกกันครับผมพี่น้อง
ผมกับไม้มันได้ตัวตัวนี้
เอา ลองเบิ่งครับวันนี้เอา มาลุ้นกันครับช่วงบ่ายครับสิมีแต้มบ่หลังจากช่วงเช้านี่บ่มีหยังเลยครับผมพี่น้อง โอ้มันมันเป็นคลองบ่
โอ้
โอ้
มันรอได้อาจารย์
เอาฮอดไม้แล้วครับพี่น้องตอนนี้ก็เป็นไม้สวนปาล์มของจานคำพันธ์แหละครับผมยามขี้เก้าครับจานคำพันธ์น่ะ เที่ยวมาเอาอยู่นี่หาหกตัวแล้ว วันนี้ส่วนหมูมานกนกบ่มีเลยนะครับนี่พี่น้อง
ว่าเอาเสียงใจผมเว้ย
นก นก นกแปรเบิดแล้วส่วนหมูมาในบัดนี้
กับพ่อข้างคน
นั่นเบิ่งเอารถครับพี่น้องผมละผมละเซ็งหลายเด้อเดี๋ยวนี้ มามาเอาอยู่นี่หาหกตัวแล้วจนบัดนี้พาหมูมาบัดนี้ครับพี่น้อง
ฟังนี่มันได้ขามเพื่อฟังนี่นะ เอาจะฟังถูกก่อน
เอา สวนปาล์มสวนสวนปาล์มสวนยางอื้อคืออยู่คือเก่าแล้วครับพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่น
หมายบ่งามจอใส่น้ำมันยอดน้อยจังเนาะพอดีของมันเนาะ
เอา ลุยครับผมลุย จักสิเป็นยังไงสิขันบ่ขันดอกนกผมก็ได้
ใส่ใส่วะจะที่แบบ
มิดอิงติ่งครับพี่น้อง ตามสูตรครับผม อาจารย์ครับพันว่าเมื่อวานนี่ขันห่มอยู่น้ำมูนี่ครับไล่ตีกันอยู่เมื่อนี้มานกต่อขันขึ้นมิดอิงติ่ง นี่ครับเจ้าเพชรโทของอาจารย์อาจกับใส่ไปนี่ก็เหียกจักเหียกจักขันโยนอยู่นี่ครับว่ามีตัวได้ตอบเลย ส่วนของผมเจ้าโคกขี้พ่นบ่เอาเลยครับมื้อนี้เงียบยิบเลย บ่มีหอดเสียง ยังบ่ขันจักควมอยู่สิไปเอาลงซื่อๆแหล้วครับผมแล้วก็สิพากันย้ายครับผม ย้ายเข้ามาอีกไม้นึงก็ คงสิเป็นไม้สุดท้ายแล้วครับมันค่ำแล้วตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าแล้วครับผมสี่โมงแลง พี่น้อง นี่ครับตะเวน ผุนครับผมใส่เจ้าโคกขี้พ่นไว้ต้นดูใหญ่ผุนครับผม ปักใหญ่เลย บ่ขันให้ผมจักควมเลย ไม้นี่ก็นิ่งคือเก่าครับพี่น้อง มีแต่เสียงนกตัว ของผมเจ้า โคกขี้โพนกับขัน ขึ้นแน่อยู่ครับผมได้ยินเสียงขันเสียงเรียกขึ้นมาแน่อยู่ แต่ว่าเงียบไปแล้วครับนกป่าบ่ตอบ ถามอาจารย์อาจว่า ฟังนั่นนี่อาจารย์คำพันธ์ลงไปใส่นะกำลังสู้กันว่าซั่น นกเพิ่น ทั้งฟังทั้งที่ผมใส่นี่มิดอิงติงเลยพี่น้องบ่มีหยังเลย เงียบกิ๊บ เอา ลุ่นต่อครับพี่น้องจังไดก็ขั้นนั้นก็อาจสิได้ใหญ่อีกไม้หนึ่งนะครับเบิ่งอาการแล้ว ฟังเบิ่งจักหน่อยกันครับ มาทางโซนนี่บ่เคยผิดหวังเลยครับพี่น้องมาทางโซนบ้านจานคำพันธ์นี่จานอาจบ่เคยผิดหวังเลย
จิ๊บตลอด แล้วมีนกมาสู่จังไง
เออเอาครับ สู่ต่อพี่น้องมีรุ่นแต้มแรกของทีมงานครับพี่น้อง เจ้าเพชรทั่วครับผมจานอาจจะพูดครับผม จานอาจผมซองกล้องเบิ่งนะครับพี่น้องเห็นบ่นั่งตดปวดอยู่สีดำๆมัน นั่น เอาได้รุ่นแล้วครับพี่น้อง ว่ามันโดดนกปลาโดดลงไปใส่พอดีแล้วครับผมแล้วก็มีเสียงเปี้ยอยู่ เสียงคืองาไม่หักนี่แหละแต่ว่าพอรู้ว่าสิเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้เงียบครับผมมิดอิงติงเลยพี่น้องเอ้ย มิดอิงติงแล้ว เอาได้รุ่นแล้วครับพี่น้องสิมีแต้มแรกเห็นบ่ ส่วนเจ้านั่นผมนี่นกป้าเข้าไปแล้วบ่ปากเลยครับผมเฮ็ดอยู่เฮ็ดเป็นจังนั่นครับตามสเต็ปของนกไม้แหละครับพี่น้อง เอานกบ่ได้เปลี่ยนที่จังได ตอนนี้นกป้าบ่เขารวมครับแต่ว่าเขาไปเถียงอยู่ ก็ต้องฝึกกันอีกยาวครับผม แต่ว่าของจานอาร์ตนี่เงียบแล้วตอนนี้ คืออยู่
ไปได้อยู่ฟังนี่แล้วก็ตกขามมาใส่ฟัง ใส่ควันเก่าบอกไอ้ ไม่คิดไฟคิด
แม่นบ่ ไปเพราะนั้น เรียบร้อยแล้วสันเดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ่งครับพี่น้อง ครับผมพี่น้อง ก็ว่าแม่นๆแหละครับผมส่องกล้องเบิ่งก็ได้แต่ว่านก นกบดินครับผมนกอยู่หน้าข้านบดินก็เลยบ่ชั่วปานใดแต่ว่าสีสันว่ามันสีสันวันนะว่ามันแม่นแหละครับพี่น้อง <laughs> รูปร่าง วันตัวนึงเห็นบ่ตัวปวดอยู่อาจารย์ ยุ่งไอแห่งกัน เฮ้ยมันๆครับพี่น้อง ว่าสิบ่ได้กำค้านเขา พอได้กำขาอยู่คือจังใด คือสิซ้ำตัวพี่ตัวน้อง ก็ว่าแม่นๆแล้วติฟังเสียงก็ว่ามันลั่นเปี้ยละ ฟังกันนำกันก็ได้ ตัวนึงยังอยู่ง่ายแห่งอยู่ครับผม เอาเดี๋ยวตัดภาพเข้าไปใกล้พุ่นแล้วพี่น้อง นกปลาบินออกตัวนึงครับผม โอ้ยถือบ่เนาะ ได้รุ่นแล้วพี่น้องนกปลาบินออกตัวนึง ฮะ เห็นบ่ อันนี้เลี้ยวไปคือเห็นในสันคอน บอก <laughs> เอาสรุปว่าแม่นครับผมเรียบร้อยท่านจัดอาดว่าจักสิเป็นตัวใดโอ้เรียบร้อยเห็นแล้วครับเดี๋ยวนี้ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วคุณตัวนึงบินไปคุณ ตัวนึงบินไปคุณ เอา แต้มแรกแหกหมานมาแล้วพี่น้อง คำแล้วด้วยครับนี่พี่น้องคงสิเป็นแต้มเดียวแล้วผมเบิ่งอยู่นี่ สำหรับมื้อนี้ โอ้ยเมียบอีหลิ เมียบเทียนเลย ค้อนหากินเพิ่นครับลักษณะนี่จัดอาด <laughs> ลงมาบ่มีหม่องสิเหยียบหรอกครับคือลงก็คือพรพระเนียดเลย นกสิลงยากเนี่ยจักหน่อยแต่ว่าคันลงแล้วชั่วครับผม เรียบร้อยอีหลีพี่น้อง ของแท้ครับผม นั่น ของแท้ครับ เฮ้ย อยู่ในป่าผมเด้อครับพี่น้อง พอหมุนป่ามาหมุนดินแล้วดินแล้ว เอา เปิดมือครับพี่น้องเขาก็ได้แต้มแรกนี่แหละครับแต้มเดียวนี่แหละ คุณได้ว่าตัวง่ายก็ได้มึงเอาซะ
มันควันพะเนี่ยมันควัน
สามสี่ตำบลแล้วครับผม
จานดีปะ
ฮะ
จานดีปะ
เออ
คืบครึ่ง
เรียบร้อยครับพี่น้องนี่ครับอ๋อ นี่งามบ่งามเบิ่งเอารวด เอ้ยยกโปจานตามสูตรนี่เยี่ยมไปหารถหาเรือผมเฮา บ้านนี้ไปปลดเบิ่งอยู่รถอยู่เรือครับผม เป็นไร่จังไดก็ได้ หาปก ปุ่นครับรถจอดได้ปุ่น เจ้า โคขีโพนี่ครับพี่น้อง
นกปลาหนีอยู่เลย
มันเสียงมัน
นกปลาหนีอยู่มันบ่เห็น
ครับนกปลายังขันอยู่ครับนี่ใกล้ๆนี่พี่น้อง
อยู่บ่เนี่ย
ว่าเอาเลย คู่รับเอาเนี่ยยกหนึ่งแล้วครับบ่ต่อเนื่องครับผมครับ นี่ดิ
ไม่ละก็คือ
ไปไปไป เดี๋ยว ขั้นหมานก็สิได้หรอครับ ขั้นบ่หมานก็บ่ได้เท่านั้นล่ะ ขั้นเพิ่นตั้งใจเฮ็ดเอาก็สิได้เท่านั้นล่ะมาหอนรถแล้วครับพี่น้อง เอาในจานอาดปลดออกมาเบิ่ง เบิ่งเหลี่ยมเบิ่งลายเบิ่ง นั่นมันดูเป็นยังไง เบิ่งดูตัวผู้ตัวแม่ ขาน้อยๆ
ดีดอกคอยไง
ฮะ คอยใหญ่อยู่วะเอา โอ้ย โอ้ย เสียงนะ
จับมือก่อน
เอาหาสิบหาสิบแล้วครับพี่น้องตอนนี้ สิเป็นตัวผู้ตัวเมีย แล้วมึงดักดู
สี่ตัวเมีย หันตัวผู้ขันเงิน
อ่ะตัวเมียจังครับพี่น้องว่าเป็นยังครับผมเอาเยี่ยมมือเขาละสุดยอดแล้วซ้ำนี่ก็ได้ ถือว่าหมานครับผมเอารุ่นแต้มต่อไปครับพี่น้อง เอาแล้วครับพี่น้องแต้มสองตามมาแล้วครับผมจัดคำพันธ์ครับผมนกฝึก อุ้ยดำปีปีมาเลย นกเอียงมาดำกระดอกกระเดียแท้บ้านี้
เต็มแรกเต็มแรก
อืม
อะไรไง
อู้ดำปีปีปีได้พี่น้อง งามอีกแล้วครับจานคำพันธ์
มันดำที่มันงามอยู่ประจัน
มึงงามโลด
อ๋อเอางามงามท่านบ่ ให้ยนบ่ดินให้ยันมันดินสัตว์อยู่
เอาเอาเอาปลดปลดออกมาอุ้ยแต้มสองนกฝึกของเพิ่นนี่ครับแต้มแรกของนกฝึกเรียกไม่ได้อีกแล้วครับพี่น้องแต้มนี้
การปลดให้ผมต้องได้
เฮ้ย
เอานกเนี่ยครับ
เขาก็ได้ละ
บ่เอาตัวนั้นของโอซินออกบ่
ก็ได้อีดีแล้ว
นก นกฝึกครับผม
ไอ้อีหลีของกี้นี่
เออ
โอ้มันดังแห้งเนาะดังพัววันนึง
แต้มแรกครับผมพี่น้องเพิ่นบ่ให้เลี้ยงเลยเหรอครับจานเฮ็ดจังไดนี่
มันก็ตาสวดดีแท้จัน ฮะ
เฮ็ดจังไดเพิ่นคือสิบ่ให้เลี้ยง
จากมันที่เป็นบอกสองกุกหรือน้อยคันเสียงหองคันหรือว่าเป็นบอก
โอ้ย
นี่สองกุกหน่อยกันอยู่นี่
ไอ้ บ่
เอา
ตัวผู้ไม่ต้องไม่ต้องถามดอก
มันบ่
เบิ่งกับลูกว่าผู้
เอาแต้มสองแล้วครับพี่น้องเอายกโป้แน่จาน สุดยอดแน่
โอ้โหโป้นะ
ยกโป้ยกโป้สุดยอดแน่ สั่นเด้เมีย
แต่รอให้มันฟูด้วยมันฟูบ่ก็เริ่มฟู
โอ้จนคำแล้วครับพี่น้องเบิ่งแต่เว้นดูบัดนี้พุ่นนะ
โอ้ยมัน
เอา
ใจดีนะ
แต้มสองกันตามมาครับผม เรียบร้อย
แรกนี่ก็เลยมัน
เอารอลุ้นแต้มสามหรือสี่เอาลงกับว่าจ้าครับสุนไฟเอาลงพุ่นหลายกว่าพี่น้อง ตอนนี้ ลงลงหมดแล้วครับพี่น้อง ครับผม ทยอยนกลงมาครบไปแล้วครับผม ก็สีเตรียมตัวเดินทางกลับแล้วครับ สรุปมื้อนี้ก็คงสิเป็นเท่านี้แหละครับพี่น้องสองแต้มครับผมโดยนกฝึกจานคำพันธ์ครับผม ตัวหนึงแล้วก็จานอาร์ตครับผมเจ้าเพชรโท สองแต้ม
วันนี้
มื้อนี้
จากสำคัญมาแห้งยางไงจะได้ตัว
เอ้ยบ่เว้าก็เว้าเจ้าของก็เป็นครับพี่น้อง
ไอ้ตัวว่าเนาะ โอ้ยไปไกลก็บ่ได้น้ำมูเนาะปีนี้ก็ได้น้ำเนาะปีใหม่ก็ได้น้ำมูบ่ได้เด้ได้แมงมุมตัวเดียวเนาะ
เมื่อนี้ เมื่อเช้านี่เพิ่นต่อผู้เดียวได้สองแต้มเลยเด้อครับ ครับผม อ่าจานคำพันธ์เพิ่นต่อผู้เดียวได้สองแต้มครับผมแล้วก็ซุมผมมาสมทบมื้อนี้ก็แต้มที่สามของเพิ่นนะครับจานคำพันธ์มื้อนี้ โอ้หมานคักหมานเนี่ย เอาครับสำหรับคลิปนี้ผมกับทีมงานก็ต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผมเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสิไปทางใดจังใดแล้วก็หมานบ่หมานครับผมฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับเด้อ ฝากเบิ่งคลิปให้นำนะครับผมก็เสียสละอ่าเบิ่งโฆษณาให้ผมนำจักหน่อยครับพี่น้องขั้นขี้คันเบิ่งก็ย่างไปเข้าห้องน้ำข้างในก็ได้ครับผม พอได้มีทุนมีฮ้อนในการทำคลิปทำหยังครับผมพอได้ซื้อ เขาวซื้อน้ำกินครับผมค่าน้ำของน้ำแข็งไป ขอบคุณสำหรับท่านที่รับชมครับผมสำหรับท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ทีมงานต้องการว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ